สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำเค้กโรลแบบไม่ต้องง้อเตาอบนะคะ ทำง่ายมากๆ แล้วก็วัตถุดิบเนี่ยมีไม่กี่อย่างเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย ขั้นตอนแรกค่ะ เราก็จะใช้คุกกี้รสช็อกโกแลตนะคะ เอามาปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ ยิ่งละเอียดได้เท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ ก็จะทำให้ตัวเค้กโรลเนี่ยดูเนียนมากขึ้น เสร็จแล้วก็เติมผงโกโก้ลงไปค่ะ ตามด้วยนมอุ่นนะคะ เอาไปอุ่นในไมโครเวฟประมาณ 30 วินาทีค่ะ พออุ่นๆ แล้วก็เอามาเทใส่ในตัวคุกกี้บดกับผงโกโก้เลย จากนั้นก็ใช้มือเนี่ยแหละค่ะ นวดให้ทุกอย่างเข้ากัน ตรงนี้ต้องนวดให้ดีๆนะคะ ตรงไหนที่ยังเป็นก้อนๆอยู่ก็พยายามทำให้เขาละลายนะคะ แล้วก็ไม่เป็นก้อนจะทำให้เนื้อดูเนียนสวยมากขึ้น แล้วเราก็จะเอาพลาสติกมาห่อแล้วก็ไปพักไว้ในตู้เย็นนะคะ ทีนี้เราก็ไปเตรียมไส้เลยค่ะ ก็จะใช้วิปปิ้งครีม แล้วก็น้ำตาลไอซิ่ง แล้วก็ผงที่ช่วยให้ตัวครีมเนี่ยอยู่ตัวแล้วก็แน่นมากขึ้นนะคะ แล้วก็กลิ่นวานิลา ตัวไส้เนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้นะคะ เช่นพวกครีมชีส หรือว่าจะเป็นบัตเตอร์ครีมก็ได้ แต่อันนี้เราจะทำเป็นวิปครีมธรรมดานะคะ จะได้ไม่หนักจนเกินไป ตีจนตั้งยอดนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะมาเอามาทากับตัวเค้กโรลเลยค่ะ เอาตัวเค้กโรลที่เราแช่เย็นนะคะ ออกมาข้างนอก รองด้วยกระดาษไขแล้วก็ใช้ไม้รีดค่ะ รีดให้เป็นแผ่นบางๆ กะว่าบางพอประมาณแบบที่เรายังม้วนได้อยู่นะคะ รีดได้แผ่นประมาณนี้นะคะ แล้วก็หันไปอีกด้านหนึ่งจะได้ม้วนง่ายๆ แล้วเราก็เอาตัววิปครีมเนี่ยทาลงไปเลย ตรงนี้ไม่ต้องทาเยอะนะคะ แต่ในคลิปเนี่ยทาเยอะไปหน่อยเดี๋ยวมันจะล้น เดี๋ยวจะเห็นว่าต่อไปเนี่ยจะต้องเอาวิปครีมออกนิดนึง เพราะว่ามันค่อนข้างหนาเกินไป แต่ตอนเพื่อนๆทำก็ไม่ต้องทำหนามากนะคะ แล้วเราก็เริ่มม้วนได้เลยค่ะ ค่อยๆม้วนไปนะคะ จะเห็นนะคะว่าพอม้วนไปเรื่อยๆเนี่ยไส้มันจะล้นออกมาแบบนี้ ก็ตัดไส้ออกนะคะ แล้วก็ม้วนต่อ พอม้วนเสร็จแล้วเนี่ยก็ใช้กระดาษไขห่อไปเลยค่ะ ปิดหัวท้ายนะคะ แล้วก็เอาพลาสติกห่ออีกรอบหนึ่ง แล้วก็เอาไปแช่ในตู้เย็นค่ะ อย่างน้อย 4-6 ชั่วโมง หรือไม่ก็แช่ข้ามคืนเลยก็ได้ พอครบเวลานะคะ เราก็จะมาแต่งหน้ากัน ตรงแต่งหน้าเนี่ยจะใช้แบบในคลิปก็ได้นะคะ ก็จะเป็นน้ำตาลไอซิ่งกับน้ำเปล่า แล้วก็ถั่วบดนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะทำเป็นแต่งหน้าใช้วิปครีม ใช้สตรอเบอรี่ หรือจะไม่แต่งหน้าเลยก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่เลย แต่อันนี้เราจะใช้เป็นตัวน้ำตาลไอซิ่งละลายน้ำนะคะ ก็ง่ายดีแล้วก็อร่อยด้วย ก็แกะออกมาเลยค่ะ เห็นไหมคะ เขาก็จะมีลักษณะที่แข็งตัวขึ้นนะคะ อันนี้ก็ตัดหัวท้ายให้สวยๆหน่อยนึง จากนั้นก็เริ่มแต่งหน้าเลยค่ะ ก็โรยด้วยถั่วบดนะคะ ใช้ถั่วชนิดไหนก็ได้ ตามใจชอบเลย เสร็จแล้วก็เอาน้ำตาลไอซิ่งที่เราละลายน้ำไปเนี่ยมาโรยหน้า มาราดหน้าให้สวยๆ เพียงแค่นี้เราก็จะมีเค้กโรลอร่อยๆไว้ทานแล้วค่ะ โดยที่ไม่ต้องง้อเตาอบด้วย ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมลองทำดูนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย